ค่ะวันนี้มาพบกับเฟียอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาทำอะไรไม่บอกหรอกนะ นี่มีของจะให้ดู นี่วันนี้ไปได้กล่องสุ่มเบบี้ทรีมา นี่เป็นแบบตัวใหม่ เนี่ย ต้องขอบคุณอีต่ายมากนะคะ ที่ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณนะคะอีต่ายที่ส่งมาให้ ตัวนี้นะน่ารักมากทุกคน ทุกคนดูสิ เห็นไหมมันจะมีชุดมาให้ด้วยนะ มีเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูสิ มันจะมีตัวหลายตัวเฟย่าไหนอยากเอาตัวไหนก็ได้ ขออย่าแค่เป็นตัวสีดำ เพราะเฟย่าไม่ชอบสีดำมันมันแบบดำเกินเฟย่าไม่ค่อยชอบ มา มาแกะกันเลยนี่นะ ทุกคนเดี๋ยวทุกคนช่วยดูด้วยนะ ว่าจะได้ตัวไหน เราจะไม่ดูการ์ดนะทุกคน เอาแกะไม่ได้อะทุกคน เดี๋ยวแกะกันนะ แกะกัน แกะกัน เออแกะยากหน่อยนะ อ๋อ มันมีอะไรมาให้ด้วยอ่ะ มันติดกาวมาทุกคน เดี๋ยวให้แม่ช่วยแกะนะ ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะใครถ่าย แม่เฟย่าถ่ายอีกแล้ว
แม่คนสวยปะ
แม่ช่วยแกะก่อนไหม แม่เฟย่าช่วยแกะอยู่ เออได้แล้วเดี๋ยวเรา
หันการ์ดมาให้แม่ดูได้ไหมเฟย่าค่อยลุ้นเอง
ขยะเดี๋ยวเราค่อยทิ้งระหว่างไว้นี่ก่อน ทุกคนเราจะไม่ดูการ์ดนะ กล่องค่ะ มาสิ เฮ้ยอย่าลืม เราไม่ต้องทุกคนดูเลยนะ ได้ตัวอะไรอ่ะ ได้ตัวอะไร
เฟย่าไม่รู้แต่แม่รู้ ลุ้นลุ้นลุ้น
ทุกคนแม่เฟียรู้ได้ตัวอะไรได้ตัวอะไรอ่ะไม่อยากไม่ค่อยอยากได้
เฟย่าอยากได้สีอะไรล่ะ
เออเอาสีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีดำทุกคนดูให้หน่อยนะได้ตัวอะไร เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ยทุกคน ได้ตัวนี้น่ารักอะแต่โบน้องเป็นอะไร มันเป็นแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวให้ดูเนี่ยมีโบให้ด้วยนี่นี่ ชุดน้องน่ารักมากเลยทุกคน นะ
แม่โชว์ขึ้นมาให้ดูหน่อยสิคะว่าหน้าเป็นยังไง
อืม นี่มีโบให้ด้วยเดี๋ยวติดโบให้หน่อยก่อน ทุกคนมีกลิ่นด้วยนะ
กลิ่นอะไรคะ
เป็นกลิ่นหอมๆมาทุกคน มันเป็นกลิ่นหอมๆ
กลิ่นเฟียไผ่ลมหรือเปล่า
แค่
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
มันกลิ่นหอมๆนะ นี่หอมมากเลยทุกคน หอมมากเลยค่ะทุกคนนี่น้องน่ารัก นี่สวยไหมทุกคน
ตาขยับได้ด้วยแหละ ตา
ตอนนี้ยังไม่สบายเสียงอูอีก็เลยหายไปหลายวันหน่อยเพราะว่าแบบ ไม่หาหมอไง นี่น้องน่ารักไหมทุกคนก็จบการรีวิวแล้วนะใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะคลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไรอย่าลืมบอกนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ